วันนี้มีคนถามเข้ามาครับว่าก่อนที่เราจะมีความรักกับใครสักคนหนึ่งเราต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับวันนี้ผมเอาไว้ว่าสั้นๆให้ฟังละกันนะครับก็คือว่า4เรื่องที่คุณต้องมีในชีวิตก่อนที่คุณจะไปมีความรัก ข้อแรกเลยนะครับ4เรื่องนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วสูตรของมันมี4อย่างคือ health work love play health คืออะไรนะครับจริงๆคือสุขภาพสุขภาพนี่คืออะไรทั้งกายและใจนะครับก่อนที่เราจะมีความรักแน่นอนสุขภาพกาย body รูปลักษณ์ของเราอันนี้เราต้องเรียกว่าเตรียมให้พร้อมก่อนเรียกว่าตอนช่วงนี้อยู่ว่างๆนะครับยังไม่เจอใครยังโสดอยู่ใช้ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษคุณมีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะทำยังไงดีออกกำลังบิ้วหุ่นฟิตหุ่นจะเอาอะไรมาเสริมมาช่วยจัดการไปเลยอาจจะมีเวลาสัก3เดือน6เดือนแล้วประกันออกมาเป๊ะอันนี้คือเขาเรียกว่าในเรื่องของ physical ในเรื่องของ mentally คือความคิดเราก็ต้องเรียกว่าทำให้ตัวเองไม่โหยหาก่อนอย่างแรกเนี่ยถ้าคุณโหยหาเมื่อไหร่เนี่ยนะคุณจะไปได้อะไรมาก็ไม่รู้คุณอยากจะไปหาอะไรไม่รู้มาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายนะคุ้นกันไหมความรักคือส่วนเติมเต็มที่ไอ้ที่มันขาดหายมันดาบสองคมนะถ้าเกิดว่าคุณไปรักใครแบบที่ว่าเขาต้องมาเติมเต็มชีวิตคุณอันนั้นเนี่ยบางทีมันจะรู้สึกว่าหนึ่งเลยอาจจะไม่มีคนคนนั้นที่ทำได้สองคุณอาจจะถูกหลอกโดยง่ายเพราะว่าคนที่เข้ามาพอเขารู้คุณขาดอะไรก็จะพูดสิ่งนั้นไปเรื่อยๆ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 แล้วคุณก็ไปตกหลุมไอ้คารมเขาไอ้เรื่องของความคิดตรงนี้คุณต้องเรียกว่าดีไซน์หรือว่าเข้าใจตัวเองให้ได้เป็นอย่างดีก่อนนะครับแต่ถ้าเปิดไปรักเพื่อจะแบบว่าฉันรู้สึกเหงาต้องหาใครสักคนนึงอันนี้โอกาส fail สูงคุณต้องมีความสุขหรือมี self-esteem หรือมีความสุขกับตัวเองให้เป็นก่อนซึ่งใน4ข้อนี้ที่คุณต้องฟิตอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่2ครับ work ครับ work ก็คือเรื่อง financial คุณต้องเรียกว่ามีความสุขกับในชีวิตกับงานที่คุณมีอยู่ทุกวันนี้ให้ได้ก่อนการทำงานแล้วมีความสุขกับมันคุณก็ต้องมี passion passion คืออะไรคือสิ่งที่ตัวเองรักและสิ่งที่เราทำมันได้ดีแต่แน่นอนมันไม่ใช่งานทุกจ็อบเราจะมีความรู้สึกแบบนี้งานบางงานเราต้องทำเพื่อให้มันผ่านไปนะครับบางทีก็ให้มองมันเป็นเกมซะมันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าได้เงินได้ทองมาเลี้ยงชีวิตเราเราก็ทำมันไปก่อนแต่ว่าอย่าเพิ่งไปกลุ้มอะไรกับมันมากมายคุณต้องรู้จัก pause ถ้ามันจบทุ่มหนึ่งหรือจบ2ทุ่มคุณต้อง pause เหมือนคุณเล่นเกมอ่ะคุณเล่นตลอด24ชั่วโมงตลอดกาลไม่ได้นะครับคุณจะเครียดแล้วเดี๋ยวสักพักคุณก็เดี้ยงคุณ pause มันทุ่มหนึ่งหรือ2ทุ่มหมดละคุณต้องเลิกคิดเรื่องงานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมากด play เล่นมันต่ออันนี้เป็นหลักเบื้องต้นนะครับของการที่จะทำให้เรามีความสุขกับการทำงานของเราได้หรืออย่างน้อยไม่ทุกข์กับมันมากดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ไม่ต้องการพึ่งพาใครในเรื่องนี้ข้อที่2เรื่อง finance ให้ผ่านไปได้ด้วยตัวเองข้อที่3 love อ้าวก็ฉันหาแฟนแล้วนี่นะฮะทำไมฉันต้องมาดูแลเรื่อง love love ในที่นี้ไม่ใช่เรื่องแฟนอย่างเดียวถ้าคุณโสดอยู่คุณต้องหัด enjoy ในทุกๆ relationship หรือความสัมพันธ์กับพ่อกับแม่กับเพื่อนกับฝูงไป enjoy กับสิ่งเหล่านี้ด้วยไม่ใช่ว่าแบบว่าชีวิตนี้ฉันเหงาฉันจะไม่คุยกับใครจนกว่าฉันจะหาเพศตรงข้ามให้ได้สักคนหนึ่งนะครับไม่ถูกเพราะว่า ถ้าเกิดรักแบบนั้นคุณจะไปรักคนแบบเขาเรียกว่าหลงไหลเลย ถ้าไม่มีเขาแล้วชีวิตคุณจะตายเหมือนกาฝากนะครับ ต้องไปเกาะต้นไทรถ้ามีอาการเหล่านี้อย่าพึ่งไปมีความรัก คุณไม่พร้อมนะครับ คุณต้องซ่อมตรงนี้ก่อนติดต่อไปได้ทาง clubgig ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีอาการแบบนี้ บางทีคุณต้องไปเขาเรียกว่าให้ไปเพิ่ม self-esteem ตัวเองก่อน ไม่งั้นมีความรักไปก็พังนะครับ ถูกเขาหลอกอยู่ดี ข้อที่ 4 ครับ คนจะลืม play หรือ entertain คนเราในชีวิตเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ entertain ชีวิตคุณเลยเนี่ย มันจะเครียด แต่ entertain เนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าต้องออกไปนั่งกินเหล้าดื่มเหล้าโวยวายแล้วก็แหกปากอย่างเดียวบางคนก็ชอบแบบนั้น บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องงานอดิเรกนะครับ บางคนก็อาจจะเป็น hobby เช่นตั้งกล้องไปถ่ายรูปนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องการเต้น บางคนเป็นงานอดิเรกทำกับข้าวทำนะครับ และต้อง balance สิ่งนี้ด้วย เพราะว่าไอการที่เราเดินอยู่ในชีวิตไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันอาการเอาเข้า แล้วคุณจะเอาออกไงอะนอนอยู่เฉยๆดูทีวีมันไม่ออกนะ มันเข้าไปแล้วมันก็สะสมนึงๆๆแล้วสักพักคุณยังไง ซึมเศร้าไม่รู้ตัว หรือเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นการที่เอาออกนะฮะบางคนบอกงั้นต้องนั่งสมาธิแล้วแต่จริตนะครับ บางคนบางทีไม่ใช่แต่มันคือการ play นะครับหรือการทำให้ตัวเองมีความสุขแบบผ่อนคลายโดยไม่ต้องคิดในการ entertain ตัวเอง ไปหาบางคนอย่างที่ผมบอกจริตบางคนขี่จักรยานไปเลย 20-30 กิโลนะครับมันสมองมันจะโปร่งมันจะโล่งมันจะได้ปล่อย อันนี้แหละคือการเอาออกนะฮะเอาตะกอนหรือไอ้ขี้หรือความไอ้ที่มันทับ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 ไปในหัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยมันต้องปล่อยบ้าง balance สี่สิ่งเหล่านี้ในชีวิตให้ดี ในทุกวันนะ ไม่ใช่แบบเดือนหนึ่งโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะทำงาน 3 อาทิตย์ติด แล้วเดี๋ยวฉันไปเที่ยว1อาทิตย์ติดไม่ใช่นะ มันคือการ balance ในทุกๆวัน แล้วคุณก็จะเกิดสมดุลชีวิตขึ้นมา ความสุขในชีวิตหรือ self-esteem มันขึ้นมาเต็ม รู้จักคุณค่าในตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองได้ คราวนี้คุณจะมองความรักเป็นอีกแบบหนึ่งละ คุณจะเป็นคนรู้จัก value หรือคุณค่าของตัวเอง ลอง build นะครับสมดุลชีวิต 4 เรื่องนี้ขึ้นมาในชีวิตให้ได้ แล้ววันนั้นคุณจะเป็นคนที่มีความสุขและความรักของคุณในอนาคตจะไม่พลาดอะไรง่าย ๆ อีกเลย